สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการถอดประกอบ SIG SAUER P365 นะครับ เป็นปืน ขนาด micro compact ครับขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับ เล็กพริกขี้หนูนะครับ เราจะเริ่มทำการถอดเลยนะครับ อันดับแรกถอดแมกกาซีนเคลียร์ปืนก่อนนะครับ นี่ครับปืนปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้น การค้างสไลด์ด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็กดคันลังด้านหลังออกนะครับ กดไกด์หลอด แล้วก็ ลำกล้องออกมานะครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับ ก็ หงาย สไลด์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลำกล้องใส่นะครับ แล้วก็นำไกด์หลอด ใส่เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นำโครงปืนส่วนบนกับโครงปืนส่วนล่างนะครับ เข้าตรงร่องสไลด์นี้นะครับ แล้วก็ดันปืนกลับหลังนะครับ แล้วก็คาสไลด์ไว้อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ